ไก่ย่างนะจ๊ะ
Nangnaen Channel
ไข่
เออวันนี้ทำอะไรคะวันนี้ทำอะไรคะ
ย่างไก่
เขาบอกเห็นบอกว่าทำแล้วไก่ย่างนะจ๊ะ แล้วนี่ต้องทำอะไรคะ
ต้องตามก่อนครับเดี๋ยวหมักแล้วเนื้อมันจะเข้า
ฮะ
หมักแล้วซอสมันจะเข้าไปในเนื้อ
นิ้วไม่เอานะจ๊ะ อ้าว อันนี้ต่อไปใส่อะไรคะอันนี้มีอะไรบ้างคะเครื่องปรุง รากผักชีพริกไทยกระเทียม
ใช่ แล้วก็เหลืออย่างหนึ่งใส่ใจทำ
อะไรนะ
ใส่ใจทำ
นี่ตำเสร็จแล้วนะคะ อืม นี่อ่าควักใส่นะคะนี่
เครื่อง แล้วก็ใส่เกลือ เกลือสักหนึ่งถุง
โอ้โหตายแล้วมึงตายห่าเขาเพิ่งจะขัดบ้านวันเนี้ย ทำอะไรของมึงวันเนี้ย
อืม
เลอะเทอะ
ใส่เครื่องปรุงรส
ใส่รสนัว
โอ้ยผิดแผก
ผงวิเศษนะคะนี่ เรียบพอแล้ว ต่อไปใส่
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปรี๊บนะคะ
น้ำตาลปี๊บต้องถึงประมาณห้าโล
ฮะ
น้ำตาลปี๊บห้าโล
กูซื้อไข่มาห้าโล แล้วก็เคล้าให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ใช่
ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวไปรอเสียบไม้ค่ะที่เสียบไก่นะคะเราจะแช่น้ำไว้นะคะเพื่อที่มันจะได้ไม่ไหม้นะคะเวลาเราย่างไก่นะคะ
มันหนาไป
นี่ เอาไหนชูไม้เลยค่ะ นี่โอ้โห ไม้ใหญ่มาก ถึงวินาทีตอนเสียบไก่แล้วนะคะ นี่ขายไม้เท่าไหร่คะ
สามสิบเพราะมันเยอะใส่ยาใส่เยอะ
ใครจะซื้อกินสามสิบนี่เดี๋ยวนี้นะคะจะบอกว่านี่เขามีลวดอย่างนี้นะคะตัดขายไว้แล้วนะคะ
ผมรู้มานานแล้ว
นี่อ๋อเหรอนี่เพิ่งรู้อะว่าเพิ่งมีลวดอย่างนี้นึกว่าต้องมานั่งตัดเองดีมากสะดวกสบายมากค่ะเดี๋ยวเรารอเสียบไก่แล้วเดี๋ยวเราไปย่างกันนะคะ นี่เรากำลังจะเสีย ตับแล้วนะคะ นี่ ตับย่างค่ะนี่นะคะนี่ ไม้ใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะไปย่างกันนะคะ เราก็ติดเตาแล้วนะคะ เตรียม ติดเตาแต่ว่าเราจะนึ่งข้าวเหนียวก่อนนี่เรานึ่งข้าวเหนียวเราได้แช่ข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียวก่อนนะคะ โอ้โห เหนียว
ในน้ำมันเก่าวะ ไม่รู้
ไก่ไม้ใหญ่ๆแน่นๆนะคะ ไก่ย่างนะจ๊ะ อืม รอสุกนะคะ
ทำไมมึงไม่รู้จักเด็ดออกอ่ะ อายเขา
แต่กล่องละห้าบาทนะ เอ้ยทำไมห้าบาทวะ ตอนที่กูซื้อสิบบาทนะเว้ย
ห้าบาทมีห้าบาทด้วย
อ๋อเฮ้ยอันเนี้ยอร่อยมันมีพริก
อ้าว
สองอันทองเมืองตาม
<laughs> มันย่างเฉยเลยเอา
โกโก้คัน
<laughs> โอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะ ถ้าถ้าชอบคลิปนี้กดตะไคร้กดใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ